สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าสวรรค์ของคนชอบ Porsche นะครับ 996 ทุกคน คันนี้เนี่ยปี 2003 997 Mark 1 นะครับเวอร์ชันแรก 997 Mark 2 911.1 GT3 RS มาครบทุกองค์ประชุมนะครับ ตื่นเต้นกว่าก็คือจะให้พวกเราเนี่ยเป็นนักแข่ง 1 วันนะครับ ไปขับสนามที่แข่ง Formula 1 นะครับเต็มๆ โอ้ การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วนะครับ กับ New GT3 RS คันนี้นะ คือบอกได้เลยว่าแบบมันล้ำมาก คือมันสร้างมาเหมือนรถแข่งจริงๆอ่ะเพื่อนๆครับ ตาดา ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็พาทุกคนนะครับวาร์ปมาที่ประเทศอังกฤษ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรม
ฮิลตัน
ฮิลตันการ์เด้นอินที่สนาม Silverstone เพราะว่าเราจะมาลอง GT3 RS ทุกคน
ถูกต้องครับเพื่อนๆ
ทุกคนพวกเราหน้าดูสดมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่งลงจากเครื่องมานะคะ แล้วก็มาที่นี่เลยแบบ
จริง ต้องบอกว่ามาถึงนะเพื่อนๆเราบินจากกรุงเทพนะครับมาถึงอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการต้อนรับแบบชาวอังกฤษเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูฟ้าดิครับครึ้มนะครับแล้วก็มีฝนตกเรื่อยๆนะครับตอนเครื่องลงก็หมอกเยอะมาก
ใช่คือแบบ เครื่องลงมีแต่หมอก
นั่นแหละก็เรียกว่าเป็นการต้อนรับแบบชาวอังกฤษแท้ๆชาวบริติชนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ทริปนี้นะครับต้องบอกเลย exclusive มากๆเพราะว่าเราจะมาดูการเปิดตัวรถ track ที่โหดมากๆของเขารุ่นหนึ่งเรียกว่าทั้งโลกเนี่ยรอคอยนะเพื่อนๆคือ
ใช่
New 992 GT3 RS ก็เปิด ปากเป็นร้อนในเลยเมื่อคืนนอนน้อย
จริงเหรอ
เจ็บ <laughs> วันนี้มันเป็นการแบบเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกนะครับแล้วก็จะเห็นสื่อใหญ่ๆต่างประเทศมารวมกันเต็มเลยนะครับมาทั้งญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์นะครับมาเลเซีย รัสเซียนะครับโซนยุโรปโซนเยอรมันเนี่ยก็มีกลุ่มพี่ๆจากสื่อใหญ่ของเยอรมันก็มากันนะครับเราก็ดีใจมากนะครับได้เป็นตัวแทนคนไทยนะครับได้มาทดลอง
ใช่
New GT3 RS วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ AS Auto Porsche Thailand นะครับเป็นผู้นำเข้าแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทริปสนุกๆวันนี้นะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าสวรรค์ของคนชอบ Porsche นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะจะมี GT3 RS กี่รุ่นเดี๋ยวจะได้ขับรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ไปค่ะ
ก็ในเมื่อตรงนี้นะครับมันอยู่ใน Silverstone นะมันก็เป็นสนามประวัติศาสตร์ของ Formula 1 นะครับเขาเลยนี่มีของขายนะครับเกี่ยวกับ Formula 1 นะ
มีเสื้อครอปด้วย
หรอนึกว่าเสื้อหมา
เสื้อเด็ก
ทำไมมันเล็กขนาดนี้เนี่ย
เสื้อน้องไง
ผิดแบรนด์ครับผิดแบรนด์ที่นี่ก็จะมีหลุยส์แฮมิลตันนะครับเพราะว่าหลุยส์เนี่ยเป็นคนอังกฤษแล้วก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะด้วยการเป็นแชมป์ฟอร์มูล่าวันถึง 7 สมัยเลยนะเพื่อนๆเขาเลยตั้งทางตรงตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะครับเป็นชื่อว่า Hamilton Straight นะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับหลุยส์นะครับซึ่งดีมากเลยเพื่อนๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตั้งไว้ตอนที่คนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าหลุยส์เนี่ยยังอยู่นะเพื่อนๆคิดดูมาสนามแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยทางตรงเนี่ยชื่อเราโอ้โหเท่ไหมล่ะทุกคนนะ และสำหรับโรงแรมนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่ห่างจากสนามบินฮีทโธรว์เดี๋ยวประมาณ 70 โลนะขับมาประมาณชั่วโมง 15 นาที อยู่ใกล้ๆกับออกฟอร์ดนะครับขับขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อนๆก็จะมาถึงแล้ว วันนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับเพราะว่ายังไม่มีฟอร์มูล่าวันมาแข่งนะครับแต่ถ้าฟอร์มูล่าวันมาแข่งเมื่อไหร่เนี่ยคนแน่นมากนะครับแล้วรู้สึกว่าห้องเนี่ยจะได้ห้องวิวแบบเห็นตรง pit ด้วยนะเพื่อนๆจะได้เห็นนักแข่ง F1 ด้วยนะใครที่อยากมาดูนะครับต้องรีบจองไว้เลยนะครับอาจจะเต็มไปแล้วสำหรับซีซั่นหน้านะเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆก็คือห้องของเขานะช่วงนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวให้ขึ้นราคาให้ดูดีกว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแน่นอนแหละถ้าเป็นช่วง F1 ก็จะแพงกว่านี้นะครับสิ่งที่เจ๋งก็คือนี่ทุกคนนี่ไฮไลท์ของเขาเลย สนามเนี่ยแบบอยู่ติดกับโรงแรมเลยทุกคนสามารถเห็นได้เลยนี่นี่นี่เห็นไหมตรงนี้นะก็จะเป็น pit ของเขานะเขาเรียก pit แดงนี่มันจะมี pit แดงกับ pit ดำนะ pit ดำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะนี่โรงแรมมันสามารถเดินแบบข้ามไปดูตรงนั้นได้เลยนะเจ๋งมากเลยเพื่อนๆแต่ตอนนี้นะครับก็จะมีพี่ๆสื่อจากเยอรมันนะครับกำลังลอง GT3 RS อยู่เราก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็รีวิวเต็มๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับจัดไว้แบบจัดเต็มเลยนะเพราะรถคันนี้มันเจ๋งมากจริงๆนะเดี๋ยวเนี่ยเราจะไป Porsche Experience Center นะครับก็น่าจะได้ขับก็2 GT3 นะครับขับรอบๆเมืองนะเพื่อนๆไปลองขับสนุกๆดูนะครับถนนจริงเป็นยังไงนะเพื่อที่พรุ่งนี้เนี่ยจะไปขับ GT3 RS เนี่ยเราจะได้ดูว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงนะเพื่อนๆจะได้แบบจัดหนักจัดเต็มนะรู้สึกว่าตรงนั้นนะครับก็จะมี GT3 RS ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ 996 ขึ้นไปนะโหหายากมากนะ 996 เนี่ยที่เขายกมาจาก Porsche Museum เลยนะครับแล้วก็เห็นว่าทีมงานวันนี้เนี่ยที่มาจัดเนี่ยมีหลายๆคนมาจากเป็นคนเยอรมันนะครับมาจากสตุตการ์ดกันเยอะเลยนะสนุกแน่นอนนะเพราะเดี๋ยวค่ำคืนนี้นะก็จะมี Press Conference แถลงข่าวอีกนะครับก็เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูทั้งหมดเลยนะครับไป
Giddy up, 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 giddy up.
หลังจากที่เราแวะเก็บของที่สนาม Silverstone นะเพื่อนเราก็มาที่ Porsche Experience Center นะครับฮัลโหล
โอ้ยเขาสดมากเลยอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม
วันนี้นะครับก็ยังสบายๆนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ว่างๆอยู่นะครับเราก็เลยนี่จัดเจ้า 992 GT3 นะครับเพื่อนๆโอ้ยปากสั่นนะครับเอามาขับเล่นก่อนนะเพราะว่ามันว่างอะนะเพื่อนๆเราก็เลยขอ GT3 มาขับสักคันหนึ่งนะแล้วก็มี GT3 Touring อีก1คันนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับโหดมากนะแต่ว่าคันที่เราได้ขับเนี่ยคือน้องเกียร์ PDK คันนี้นะคืออุ้ยเดา
หนาวมากทุกคนทำไมหน้ากับคอมันคนละสีกัน
แล้วนี่นะครับก็คือ Porsche Experience Center นะเพื่อนๆอยู่ติดกับ Silverstone เลยถ้าเรามองไปตรงนู้นก็จะเห็นละ Silverstone ของเรานะครับไปเดี๋ยวไปลองกันครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล เบาะ bucket ด้วย ข้างในสีฟ้า stitching ก็สีฟ้านะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปกันดีกว่า ครั้งแรกกับการลองขับ 911 GT3 ตัว 992 นะเพื่อนๆ จับกล้องดีๆนะครับ เบาๆกันเบาๆ
โชคดีนะที่อังกฤษเขาขับขวาเหมือนประเทศไทยเลยนะคะทุกคนก็คือการขับรถขับขี่ที่นี่ก็คือจะง่ายมากเพราะเราชินอยู่แล้ว
ใช่ นี่น่าจะเป็นโหมด normal คันนี้มี 3 โหมดนะเพื่อนๆ มี normal มี sport นะครับ แล้วก็มี track <laughs> แต่ว่าเราเริ่มกันที่ normal ก่อนนะครับ คิดถึงบรรยากาศ Porsche เนาะ ตั้งแต่เราขาย 992S ไปนะครับ แต่ว่าคันเนี้ย 992 GT3 เนี่ยเทียบกับ Carrera ธรรมดาไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะความรู้สึกนี่มันแบบ มันมีความ firm มากอะทุกคน firm สุดๆอะ
คือความรู้สึกมันแบบแข็งๆเกาะๆมากๆแบบดูเกาะมากอะ
ใช่ เพราะว่ามันคือ track car นะทุกคนนะ อันนี้เรากำลังขับลงพื้นกรวดนะครับ พามาผิด <laughs> นะครับ พวงมาลัยเบามากอะทุกคน ตอนนี้เราไม่อยากขับแรงไง เดี๋ยวหินมันดีดโดนสีรถเขา แต่ด้วย GT3 นะทุกคน เครื่อง NA 4 ลิตร ลากรอบได้ถึง 9,000 เพื่อนๆ
โหดึงมาก
พวงมาลัยคมสุดๆ
ทุกคน <laughs> จะเกรงๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ก็ตั้งกล้องอยู่ที่คอนโซลหน้ารถนะคะแล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะทุกคนคือตกแบบปรอยๆนะคะก็คือ hopefully ว่าพรุ่งนี้ที่เราจะไปลง track อะฝนจะไม่ตกตกมาก่อนวันนี้ได้เลยเพราะวันนี้เราแค่แบบเหมือนทดลองเนาะขับเล่นรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
ขับเล่นๆ
รอบๆสนาม
เอาล่ะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ถนนเปียกมากเลยนะ เราก็คงใช้ performance ไม่ได้เต็มที่นะครับ แค่นี้ก็รู้สึกหลงรักแล้วนะเพื่อนๆ เจ้า 992 GT3 เนี่ย GT3 เนี่ยนะเพื่อนๆ มันก็เป็นรุ่นเรียกว่า track car รุ่นเริ่มนะ รุ่นเริ่ม เพราะมันจะมีโหดกว่านี้ก็คือ GT3 RS แล้วก็โหดที่สุดของเขาคือ 2 RS นะครับ ในตระกูล 911 เนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะเพื่อน feeling มันได้อะ ในโหมด normal มันก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตอยู่แล้วเนาะ พอเราปรับไปสปอร์ตปุ๊บเนี่ย อ่ะ แน่นอนละ ช่วงล่างปุ๊บ ปุ่มโช้คนี้เป็นสีแดงนะ เพราะว่ามันจะเข้าสู่โช้คสปอร์ตแล้ว ก็จะแข็งขึ้น เน้นเกาะถนนมากขึ้นนะครับ รอบจะเริ่มลากมากขึ้นนะ ทุกอย่างก็จะเริ่มแบบ เฮ้ย เริ่มมาละ เริ่มแบบมีความเร้าใจแล้ว และแน่นอนครับ โหมดสุดท้ายเป็นโหมด track นะเพื่อนๆ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ track เนี่ยก็คือเอาไว้ลงสนามนะครับ รอบเนี่ยก็จะปรับให้แบบโหดที่สุด ถ้าเราจุ่มเท้าลงไปเนี่ยเขาจะลากไปจนถึง 9,000 รอบต่อนาที ทำให้เจ้านี่นะครับกรีดร้องแบบเสียงแบบคำราม <laughs> และแน่นอนนะครับเพื่อนๆหน้าจอเขาเนี่ยก็จะปรับเป็นด้านข้างเนี่ยเป็นบอกลมยางนะครับเพราะสำคัญมากนะเวลาเราลง track เราต้องคอยดูลมยางเราไว้ตลอดเวลานะครับแล้วด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ดูว่าเฮ้ยมันยังโอเคนะแล้วก็อุณหภูมิเครื่องนะครับยังไม่ overheat เผื่อบางทีเราลง track เยอะๆหลายๆรอบเนี่ยเพื่อนๆมันจะได้ปลอดภัยนะ
I see the hate, they don't wanna see me win. Bank deposits, I got more coming in. Top down, throw the money in the wind.
เอาละครับเพื่อนๆเราก็กลับมาข้างในแล้วนะครับเพราะข้างนอกเนี่ยมันหนาวมากทุกคนนะ
เพราะว่าฝนมันตกเราดูหัวกระเซิงเลยเปียกไปหมด
ก็ขอเล่าคร่าวๆนะครับ Porsche Experience Center เนี่ยนะเขาก็เปิดตั้งแต่ปี 2008 นะครับรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นที่แรกนะเพื่อนๆเจ๋งมากแล้วก็ตอนนี้ก็มีประมาณ
ใช่
10 ที่ละทั่วโลกนะครับสำหรับเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะที่นี่มีไว้ทำไมมีไว้ทำไมคะ
มีไว้สำหรับให้ลูกค้ามาทดลองรถ
เออใช่
มา experience
เพราะเขาจะมี track 2ฝั่งแบบ track เล็กๆอะนะแบบให้ลองรถด้วยแล้วก็ให้ลองแบบสมรรถนะของรถแบบผ่านพื้นแห้งพื้นเปียกอะไรแบบนี้ว่ารถมันอยู่จริงๆก็ลูกค้าทุกคนนะที่ซื้อรถก็จะสามารถมาลองเป็นโปรแกรมครึ่งวันนะครับ
ใช่ ใช่ เขาก็จะมีสนามแบบมินินะทุกคนให้ลอง แล้วก็ตรงข้ามกันอ่ะก็คือเป็นสนาม F1 เลยนะคะ Silverstone ที่ F1 มาขับกัน
ใช่ซึ่งเราจะไปลองใน GT3 RS แต่สนามเล็กๆเราไม่ได้ลอง
ใช่ จริงๆก็ขอเขาลองวันนี้ แต่เขาบอกว่าแบบมันไม่มีโปรแกรมที่จะให้ลองวันนี้ก็รอพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้หวังว่าแดดจะออกจ้า
แล้วซิมแนนจะขับด้วยเหรอคะ
ไม่ขับหรอก
อ้าวเห็นยังเนี่ย GT3 RS ตัวใหม่เนี่ย
เห็นแล้วสวยมากทุกคนสวยมาก
สวยไหม
เนี่ยคนมันลุมดูกันตลอดเวลาเลยอะ
ต้องบอกว่ามันสวยจริงๆนะเพื่อนๆการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วนะครับกับ New GT3 RS คันนี้นะมันหลุดโลกไปแล้วอะดูช่องลมของเขาดิทุกคนช่องลมอะไรมันจะบ้าบออะไรขนาดนี้นะครับดูเลยครับมาดูวิงของเขาดิเพื่อนๆโอ้โหวิงยังใหญ่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบขนาดวิงให้ดูนะครับนี่คือซิมแนนนะครับและนี่คือวิงใหญ่มากทุกคนโอเคหลบได้แล้วค่ะทุกคนจะดูวิงค่ะ โอเคและที่เจ๋งกว่านั้นนะครับคันนี้เนี่ยมีระบบ
<laughs>
DRS นะเพื่อนๆที่เป็น Active Aero นะก็เรียกว่าเป็นลูกเล่นเดียวกับรถ Formula 1 เท่มากมีแบบคิ้ว Channel ลมร้อนลมเย็นนะครับเอาลมร้อนออกนะเพื่อให้ลมเย็นเนี่ยเข้าเครื่องเครื่องจะได้แรงขึ้นนะเฮ้ยล้อก็เท่ว่ะดูดิ ที่เก็บของไม่มีแล้วนะครับเป็นที่ระบายอากาศออกแทนนะครับฉะนั้นลมข้างหน้ารถเนี่ยจะร้อนมากนะเพื่อนๆนะจริงๆก็ยังไม่อยากรีวิวเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูในคลิปเราอีกอันหนึ่งนะครับที่จะรีวิวน้อง GT3 RS คันนี้นะครับเต็มๆเลยนะครับนอกจากนี้นะเพื่อนๆที่นี่ก็มี GT3 RS หลายๆรุ่นนะมาจอดมี 996 ทุกคนเขายกมาจาก Porsche Museum เลยนะครับคันนี้เนี่ยปี 2003 หายากมากๆนะครับคันนี้ก็เป็น GT3 RS นะครับ997 Mark 1 นะครับเวอร์ชันแรกก็เป็นรุ่นที่หายากเหมือนกันนะครับ GT3 RS เนี่ยมันกลายเป็นแบบสิ่งที่ทุกคนแบบคลั่งไคล้ไปแล้วอ่ะเพื่อนๆ GT3 RS 997 Mark 2 นะครับ นี่สวยมากล้อสีนี้สีทองนะครับอย่างกับแมกนีเซียมน่าจะเป็นแมกนีเซียมแหละข้างในก็โหดนะครับดุร้าย Mark 2เนี่ยไฟท้ายมันก็จะสวยขึ้นนะเพื่อนๆก็จะมีแบบขาวๆนะอยู่ตรงกลางนี่ชอบคันไหนคะ ทำไมอะ
สวยดูดุดูเท่ดูวิงซะก่อนทุกคน
วิ่งใหญ่นะ
ใช่
และนี่เนี่ยเพื่อนๆก็เป็นคันที่ผมอยากได้มากๆนะครับก็คือ GT3 RS 911.1 นะครับดูง่ายๆครับไฟท้ายนี่มันยังเป็นไฟท้ายแบบชิ้นเดียวอยู่นะเอาจริงๆคือ 911.1 GT3 RS ก็สวยมากแล้วนะน่าขับเนาะสี Lava Orange ด้วยและข้างกันนี้ครับคือจุด2ครับไฟท้ายมันจะเป็นแบบ3มิติหน่อยนะครับแล้วก็ข้างหน้าดูล้ำขึ้นนิดนึงนะเพื่อนๆเปลี่ยนกันชนหน้านะครับมีรูตรงฝากระโปรงเพิ่มความโหดแล้วก็แรงขึ้นนิดหน่อยนะครับตอนนี้นะครับซิมแนนก็อยากให้ขึ้นมาข้างบนนะครับพี่ๆทีมงานนะครับเขาบอกข้างบนนะครับเป็นชั้นของอาหารเป็นชั้นของอาหาร นานี้ โอ้ข้างบนแล้วก็จะเห็นวิวข้างล่างสวยงามมากเพื่อนๆแต่ว่าซิมแนนไม่สนใจแล้วครับเดินไปนู่นแล้วครับเดินไปดูนะครับว่ามีอะไรกินบ้างจริงๆแค่ขับเล่นแค่นี้ผมก็โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับอยากไปขับเล่นน่ะตรงนี้แต่เขาไม่ให้เราขับไงเพื่อเขาให้แต่ลูกค้านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าใจเย็นนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ยูจะไปขับสนามที่แข่งฟอร์มูล่าวันนะครับเต็มๆนะครับสนามใหญ่ เราก็ต้องอดใจรอไว้นะครับอีกแค่1วันเท่านั้น ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเริ่ม press conference นะครับเพื่อนๆครับเขามีปากกากับการจดโน้ตให้ด้วยนะเหมือนมานั่งเรียนเลยนะทุกคน
เหมือนมานั่งเรียนเลยทุกคน
นี่และข้างๆผมนะครับด้านขวานี่ก็คือคุณเดวิดนะครับมาจากช่อง Top Gear สิงคโปร์นะเมื่อกี้ไปขับ GT3 992 กับ 992 GT3 Touring มานะครับติดใจนะครับเพลิดเพลินกันไปพร้อมเรียนไหมคะ
พร้อมค่ะเหมือนมาเข้าห้องเรียนอีกรอบ
หลังจากเรียนจบไป10 ปี
เวอร์ <laughs> เขาบอกว่าอีกประมาณ10
เอาเว้ย
นาทีก็จะเริ่มแล้ว
ถั่วต้ม
ที่นี่วันนี้ก็จะมีแต่รวมแบบสื่อจากประเทศต่างๆมาเต็มไปหมดเลยนะทุกคน
เราก็จะเป็นชาวเอเชียตัวเล็กๆนะครับเพราะว่าฝรั่งนี่ตัวใหญ่ทุกคนเลยครับ <laughs> แต่เราจะได้เปรียบน้ำหนักเบาเหมือนเพื่อนรถมัน lightweight นะ เอาล่ะเพื่อนๆตอนนี้นะครับฟังจบเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่าข้อมูลของรถมันเยอะมากจริงๆนะครับคือบอกได้เลยว่าแบบมันล้ำมากจนแบบขนาดผมที่เป็นแบบคนที่อยู่กับรถอยู่แล้วรีวิวรถอยู่แล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคันนี้มันมีอะไรแบบล้ำขนาดนั้นน่ะระบบต่างๆมันเยอะมากความฉลาดของรถคันนี้หรือว่าการ set up setting ต่างๆเนี่ยคือมันสร้างมาเหมือนรถแข่งจริงๆอ่ะเพื่อนๆครับตื่นเต้นกว่าก็คือพรุ่งนี้นะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้พวกเราเนี่ยเป็นนักแข่ง1วันนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีทั้ง project manager นะครับทั้งคนที่ช่วยสร้างสนาม Silverstone ที่รู้ลายเป็นอย่างดีนะแล้วก็นักแข่งที่แบบทำเวลาได้ดีที่สุดของ Porsche เนี่ยที่ชอบทำเวลา lap time นะครับใน Nürburgring เนี่ยก็มาด้วยนะเพื่อนๆซึ่งพรุ่งนี้ก็คือเขาจะให้เราขับก่อนพอขับเสร็จเขาจะดูเวลาเราขับเสร็จปุ๊บเขาก็จะมานั่งวิเคราะห์ให้ว่าที่เราขับเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงนะครับรวมถึงการเตรียมตัวฟิตร่างกายอาหารที่เราจะกินให้เหมือนกับเป็นนักแข่งจริงๆ1วันโอ้ พรุ่งนี้เธอไปไหม
ไป
จะไปเป็นนักแข่งด้วยเหรอ
ไม่ได้เข้าไปเป็นนักแข่งก็ไปถ่ายให้
ไปให้กำลังใจ <laughs> ต่อไปมันก็ดินเนอร์แล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวได้เลยทุกคนไป เอาล่ะครับเพื่อนๆครับสวัสดียามเช้านะครับเราก็เริ่มโปรแกรมกันด้วยการตรวจสอบร่างกายนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะให้พวกเรานะเป็นนักแข่งรถ1วันใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาที่ Porsche Experience Center นะสำหรับโปรแกรมยามเช้านะเพื่อนๆก็คือ Driver Skill นะครับซึ่งเขาจะมีคนที่เป็นเทรนเนอร์ระดับ Professional เนี่ยที่สร้างนักแข่งมาแล้วเนี่ยมาบอกเราว่าเฮ้ยจริงอ่ะคุณต้องออกกำลังกายอะไรบ้างแล้วในการออกกำลังกายเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างนะเพื่อนๆที่มันวัดความแข็งแรงของเราให้มันเหมาะกับการขับรถนะครับซึ่งอยู่ในห้องนั้นข้างล่างนั่นเองไปเดี๋ยวผมพาไปดูไป โอ้โหเป็นไงเราก็ได้ความรู้ไปเลยนะครับว่าการจะเป็นนักแข่งรถเนี่ยมันไม่ง่ายนะเพื่อนๆเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับเพื่อนๆทั้งเรื่องอาหารการกินนะแล้วก็เรื่องหุ่นเรื่องร่างกายนะต้องกินอาหารที่ดีนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะต้องใช้เวลาอยู่ในรถแข่งเป็นชั่วโมงแล้วแบบมันโฟกัสมากอะแล้วมันก็สั่นตึงตลอดเวลาร่างกายต้องสู้กับแรงจีนะครับคือเวลาเบรกในรถแข่งเนี่ยมันไม่เหมือนเบรกในรถที่เราขับใช้ทุกวันเพื่อนๆค่อยๆเบรกก็ได้ใช่ไหมแต่รถแข่งมันต้องกระทืบปึ้งลงไปให้รถหยุดนะครับน้ำหนักตรงนั้นเนี่ยเขาบอกประมาณ100กิโลกรัมนะครับต้องเบรกขาซ้ายด้วยนะเรามีแรงถึงหรือเปล่านะเพื่อนไม่งั้นมันก็หยุดรถไม่ได้ครับแล้วก็ไอตัวที่ทดสอบกริปอะดึงกึ้ง ดูพลังกริปของมือเรานะครับเขาบอกว่าจะเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าวันนะเพื่อนๆต้องดึงได้ประมาณ70กิโลทั้งมือซ้ายมือขวานะครับแต่เมื่อกี้ผมลองดึงดูนะครับได้เต็มที่เลยนะครับ48-49 กิโลเท่านั้นนะเพื่อนๆยังห่างไกลมากใครมีไอ้นี่ก็ลองเล่นดูที่บ้านก็ได้นะก็เดี๋ยว session ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรนะครับ และแล้วอาซินแนนก็มานะครับทุกคน มาพร้อมกับไฮไลท์พอดีเพราะว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ในสนาม Silverstone นะเพื่อนๆตอนนี้กำลัง register เพื่อเอาหมวกอยู่นะครับเพราะว่าหมวกเขามี
มีไมโครโฟนให้ทุกคนแต่ว่าหมวกที่โจมาเองอ่ะมันไม่มีเขาก็เลยบอกว่าให้ใช้ของเขาดีกว่าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องเอามาให้มันเป็นภาระ
ใช่ เอ้าใครจะรู้อันนี้เขาเรียกว่า GT3R
อันนี้เป็นรถแข่งเลยนะทุกคน
ใช่รีวิวหน่อยค่ะ
เข้ามาดูมันก็ดูโหดแล้วว่ามาดูข้างๆ
ดูยางสิเกาะถนนแน่นอนนะเพื่อนๆยาง slick นะครับ
แล้วยังสลิกเวลาฝนตกนี่มันเกาะปะ
ลื่นสิคะไม่เกาะหรอกค่ะมันก็กระจายมันก็ต้องเปลี่ยนยาง
ทุกคนดูวิ่ง
วิ่งใหญ่ปะ
ใหญ่ม
เอาจริงๆนะเพื่อนๆ พอเราเห็นรถแข่ง GT3R เนี่ยเราไปดู GT3 RS ที่เป็นรถบ้าน แต่ว่ามาจากรถแข่งเนี่ยคือ wing ขนาดมันพอกันเลยทุกคน อย่างที่รู้นะว่าเจ้า GT3R ตัวใหม่สร้าง downforce ได้มากกว่ารุ่นเดิม 2 เท่า ไม่ว่าจะมาจาก wing มาจากช่องลมบนซุ้มล้อ ช่องดูดลมข้างเครื่องนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีหม้อน้ำใบเดียวเหมือนกันกับรถแข่งเลยอ่ะเพื่อนๆ my god โหดมากเส้นแนนก็โหดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปขับกันแล้วนะ แต่ว่าก่อนไปขับนะก็จะพามาดู line up ของเราวันนี้นะครับ เริ่มด้วยคันแรกนะครับอาซิมแนนเองไม่ใช่นะฮะข้างหลังผมเนี่ยก็คือน้อง 992 G3 นะครับที่เราไปขับมานะชอบมากเลยนะเป็นไงครับโอ้โหสนาม Silverstone นี่มันช่างใหญ่โตอลังการนะสนามระดับประวัติศาสตร์นะครับ นี่สีบรอนซ์นะก็พระเอกของเรานะครับ my god ทุกคนสีนี้สวยมาก มันช่างเหมาะกับสมกับผมมากเพื่อนๆแล้วดูล้อดิแมกนีเซียมสีน้ำเงินน่ะสวยเกินบ้า interior ภายใน stitching สีน้ำเงินพวงมาลัย Alcantara เบาะก็เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ roll cage นะเพื่อนๆแล้วพวก option ก็สั่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์ได้นะครับโอ้โห Porsche นี่เข้าใจคนรักความเร็วจริงๆนะครับ เสียตังค์แน่นอน อันนี้ก็สีแดงนะครับ และนี่นะเพื่อนๆคือโหดมากๆของวันนี้นะครับ Weissach Package ทุกคนโหดูจานคาร์บอนเซรามิกครับคาร์บอนไฟเบอร์เต็มไปหมดเลย ประตูก็คาร์บอนครั้งแรกนะครับ หลังคาก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะเพื่อนๆ ประตูจับก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ข้างในก็คาร์บอนไฟเบอร์เต็มไปหมดเลยทุกคนอุ้ยนี่ไงที่ผมพูดถึงเนี่ย roll cage ยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ขนาดนี้เอาเงินไปเลยดีกว่านะครับ ดีขนาดนี้นะ อันนี้ก็Weissach Package อีกแล้วนะเพื่อนๆโคตรเท่อะ
Wearing out our loving like a pair of favorite jeans. Was getting harder to ignore.
โจ้กำลังจะไปขับแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้รถสีแดงเลยจะได้แบบนำโชค
โอเค โอเค เจอกัน
เจอกัน บ๊ายบาย
โอ้ เฮ้ยแต่สนามสนุกมากเลยอะแต่มันมีหลายอันที่แบบเรายังไม่กล้าจัดเต็มอะนะ
ก็ขับในซิมมาต้องเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
กลัวหลุดจริงไง
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ๋อ
<laughs> รถมันดีมากทุกคน downforce มันแบบโหดรถมาก แต่ว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มันแบบมันเทพมากจริงไงทุกคนดูหน้าผมเลยครับ
จากคนเนี้ยฟิน
โอ้โห ดีใจอ่ะ ได้ feel กึ่งๆ จะเป็นนักแข่งแล้วว่าเพื่อนๆโอ้
แต่ขับในชีวิตประจำวันได้ด้วยใช่ปะสุดยอด
ใช่ใช่ใช่วันไหนที่เราจะลง track เนี่ย setup เขาเยอะมาก เหมือนแบบเซตรถแข่งจริงๆอ่ะทุกคนจะเอาสนามแห้งสนามเปียกไปสนามที่มีแบบว่าสูงต่ำเยอะไหมรถมันกระดอนเยอะไหมปรับได้หมดเลยอ่ะทุกคนให้มันเข้าสนามแข่งนั้นๆน่ะ โอ้ เอาละครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็จบการ evaluation นะครับที่ผมขับไป 3 lap นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเวลาเนี่ยยังห่างกับโปรอยู่ประมาณ 12 วิได้นะด้วยความกลัวนะครับว่ารถมันจะไปได้หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้เราลองคุยกับนักแข่งระดับ professional แล้วนะคุณยอร์กไมสเตอร์ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าเขาบอกแล้วว่าหลายๆ corner เนี่ยคือมัน go flat out ได้เลย ให้จงเชื่อในรถเชื่อใน downforce ที่เขาสร้างไว้นะครับเดี๋ยวตอนช่วงเย็นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองกันนะว่าที่เขาบอกเราว่าจงเชื่อในรถนะ trust in the car นะครับว่ามันโหดมากจริงขนาดเขาเป็นนักแข่งรถเนี่ยเขายังอึ้งเลยว่ารถมันทำได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวลองดูช่วงบ่ายนะครับว่าจะดีขึ้นขนาดไหนครับ